ผบ.ทร.ย้ำสถาบันอยู่คู่บ้านเมืองขอคนไทยเข้าใจขบวนเสด็จผบ.ทร.ย้ำสถาบันอยู่คู่บ้านเมืองนำพาประเทศชาติอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ขอคนไทยเข้าใจขบวนเสด็จชี้เจ้าหน้าที่ต้องทำการจราจรให้เรียบร้อย วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ที่แผนเกลือราชพิธีกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือผบ.ทร.ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีนักเคลื่อนไหวการเมืองบีบแตรและพยายามขับรถแทรกขบวนเสด็จว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่อยู่คู่บ้านเมือง และนำพาประเทศชาติรอดมาถึงทุกวันนี้ถ้าทุกคนได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะรัชกาลใดได้นำพาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ รวมทั้งแก้ปัญหาในคราวที่ชาวต่างชาติจะมายึดครองประเทศไทยวันนี้ดูเป็นเรื่องง่ายเพราะเป็นโลกของการสื่อสารการตัดสินใจมีคณะกรรมการมากมายแต่สมัยก่อนการตัดสินใจในการนำพาประเทศชาติอยู่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวท่านได้นำพาประเทศชาติมาจนถึงทุกวันนี้ขอให้คนไทยทุกระลึกและนึกอยู่เสมอว่าเรามีวันนี้ได้เพราะพระองค์ท่าน พระองค์ท่านจะต้องไปปฏิบัติภารกิจมากมายการเดินทางไปด้วยความเรียบร้อยถึงที่หมายทันเวลาเท่านั้นคือความมุ่งประสงค์ ฉะนั้นอยากให้คนไทยทุกเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านหากไม่สบายเรามีรถฉุกเฉินก็เพื่อวัตถุประสงค์ไปให้ถึงจุดหมายที่ทันเวลาขอให้เราคนไทยอยู่กันด้วยความเข้าใจความเคารพความรักความศรัทธาจะทำให้การปฏิบัติต่อพระองค์ท่านเป็นไปด้วยความเรียบร้อยผบ.ทร.กล่าว โรงแรมนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเตรียมจัดกิจกรรมถวายกำลังใจทูลกระหม่อมอาจารย์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าเตรียมนำข้าราชการนักเรียนนายร้อยจปร หนึ่งพันหกร้อย นายจัดกิจกรรมถวายกำลังใจสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชามหลังถูกนักกิจกรรมบีบแตรแทรกขบวน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมโฆษกกองทัพบกแจ้งกำหนดการทำข่าวสื่อมวลชนในกรุ๊ปไลน์สื่อมวลชนประจำกองทัพบกว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าขอเรียนเชิญสื่อมวลชนร่วมทำข่าวกิจกรรมถวายกำลังใจทูลกระหม่อมอาจารย์พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนรุสาม สยามบรมราชกุมารี โดยมีกำลังพลของโรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าโรงเรียนปิยชาติพัฒนาร่วมทำกิจกรรมในวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แหล่งข่าวโรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าระบุว่าการจัดกิจกรรมของโรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าเพื่อเป็นการให้กำลังใจต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ทูลกระหม่อมอาจารย์พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนรุสามสยามบรมราชกุมารีภายในห้องประชุมโดยจะมีข้าราชการนักเรียนนายร้อยจปร หนึ่งพันหกร้อย นายรวมถึงมวลชนในพื้นที่ พร้อมทั้งยอมรับว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวมีสาเหตุมาจากกรณีที่มีการป่วนขบวนเสด็จของทูลกระหม่อมอาจารย์พลเอกหญิงสมเด็จพระกินธาธิธาตุกรมสมเด็จพระเทพรัตนรุสามสยามบรมราชกุมารีถูกนักกิจกรรมบีบแตรและพยายามขับรถแทรกขบวนในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินพระราชกรณียกิจในช่วงที่ผ่านมา